เฮ้ย ว้ายโอ้ไล่เลย ถือเลขว่าผมว่า
สวัสดี เอฟ ซี อาจารย์น๊อตตี้สวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube อาจารย์น๊อตตี้พารวยทุกคน สวัสดี เอฟ ซี ทางเพจตำหนักผู้ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักไม่พนันตอนนี้อาจารย์นำผวงมา <laughs> พวงมาละพวงมาลัยนะครับที่จะเข้าไปไหว้พ่อนะครับพ่อวันพ่อที่ผ่านมานะครับพ่อคือใครก็คนที่ให้เลขสี่สามนะครับ ที่มาของสี่สามอีกส่วนหนึ่งก็มาจากอายุของคุณพ่อด้วยนะครับเนาะพ่อเสียชีวิตตอน สี่สิบสามปีเป็นเจ้าของสำนักคนเดิมนะครับท่านอาจารย์แหม่มปู่ใหญ่นั่นเองนะครับเนาะเดี๋ยวเราวันนี้กับคุณแม่กับพี่บ่าวทักจะเข้าถ้ำนะครับไม่เคยพาทุกคนไปชมถ้ำสักทีแล้วก็วันนี้มาด้วยก็มีขบวนน้องหมาน้องแมวนะครับเหมือนเดิมนะครับที่จะเข้าถ้ำไปด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เรากำลังจะเดินทางเข้าถ้ำกันนะครับเนาะใครดูคลิปนี้อยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ช่วงนี้ถ่ายคลิปบ่อยหน่อยก็อย่าว่ากันเลยนะครับเนาะกะ นี่อ่ะ นะครับกำลังเข้าไปในป่าเด้อ ทุกคนเข้ามาแล้วอ่ะเดี๋ยวแพนกล้องไปดูกันนะครับดูหนทาง นะครับคุณแม่ก็เดินได้ปกติแล้วนะครับ อ่ะ มากันหลายหลายพี่น้องเอา
ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องที่ช่องเรา
อ่ะยางมาเด้อ
เต้สุขุทุกคนนะครับพี่น้อง
นะครับปูองค์ดำ โยงโยง อ่ะ ไอดีไลน์นะครับใครอยากบูชาธูปบูชาเสื้อ แอทห้าสามหก จี จี เค เอ็กซ์ ที เดี๋ยวจะผ่าทางเข้าถ้ำครับเดี๋ยวเราจะ เดิน นี่นะครับเนาะ ยังไม่เคยพาเข้าถ้ำสักทีนะครับอู้ปู่เวท นี่ก็จะพาเข้าถ้ำครับ เฮ้ยผู้ใดเหรอ ครับนี่สวยนะครับแต่ละที่ เนาะ เอานะครับ เดี๋ยวจะเปิดไฟในถ้ำก่อนอันดับแรก เขาเห็นมันมีตัวนี้หรอมั้ง อาจารย์ขออนุญาตเข้า เปิดไฟก่อนนะครับ ข้างในสำนักนะครับนี่ มืดนะ นี่ไม่ได้พาทุกคนเข้ามาสักทีนะครับอ่ะใครจะกราบขอพรก็กราบได้เลยนะครับเนาะ ไม่ได้พาเข้ามาสักทีนะครับวันนี้ได้พาเข้ามาแล้วเดี๋ยวขออนุญาต เอามือถือธรรมดาถ่ายรูปก่อน เอาสาธุเอาเด้อพี่น้อง สาธุเอาเด้อ เอาใครเห็นภาพนี้ก็สาธุเอานะครับนี่ครับ คนก็ยังมาแวะเวียนมากราบไหว้ทำบุญกันเยอะแยะเหมือนเดิมนะครับเนาะ นี่แหละเป็นสำนักนะครับนี่ใครอยากบูชาวัตถุมงคลก็จะอยู่ด้านในนี้เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตเอาไฟ ถ้ำขึ้นก่อนนะครับเนาะ อันไหนล่ะฮึ อ่ะอันนี้แหละนะครับ นี่ก็จะเป็น อ่าที่ขายวัตถุมงคลนะครับที่ให้บูชา นะห้ามปิด นี่เห็นไหมก็จะมีเสื้อนี่เสื้อคอปกใหม่นะครับ ใครอยากได้นะครับตัวนี้สี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับถ้าเป็นไม่คอ คอเดิมคอเดิมคอ วี ก็อันนั้นสามร้อยเก้าสิบเก้าอันนี้สี่ร้อยเก้าสิบเก้ารวมส่งครับ นี่จะ ทำมาแค่สามสิบตัวไซส์ละสามสิบตัวครับคอปกนะครับเนาะมีทุกไซส์ครับตั้งแต่ S ถึง สี่ เอ็กซ์ แอล นะครับ add ไลน์ ห้าสามหก จี จี เค ที มาครับนี่กำไรครับกำไรของสำนักนะครับก็จะมี เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ นี่ครับมี number นะครับของแท้เอากล้องไม่ลงเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผมตั้งกล้องใหม่ก่อนอ่ะกล้องไม่ลงมาเมื่อกี้นี่ครับมี number มี ของแท้จะมี number อยู่ตรงนี้นะครับเนาะมี number เลยนะครับมี number นะครับมีหินนะครับสีต่างๆนะครับใครอยากบูชาก็มาที่ไลน์ได้นี่ชุดตะกรุดท้าวเวสครับ อันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกครับรวยล้นฟ้านะครับนี่เนื้อเงินลงยาครับ นี่เป็นรุ่นแรกของสำนักนะครับนี่นะ อ่ารวยล้นฟ้านี่เป็นรุ่นสองชนะจนอู้สีนี้สวยจัง ชนะจนครับเป็นปู่องค์ดำครับ สวยนะครับนี่เนื้อเงินจะหมดแล้วน่าจะเหลือเหรียญทรงเหรียญนี่แหละ เอานะครับ แล้วก็นี่วัตถุมงคลเยอะแยะนะครับก็มาชมได้ที่สำนักนะครับเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวอาจารย์ นี่ปลาร้าอาจารย์น็อตตี้ครับใครอยากสั่งไปนะครับสามขวดร้อยแปดสิบลังหนึ่งสี่ร้อยเจ็ดสิบครับ เดี๋ยวไปเข้าไปในถ้ำกันครับพี่น้อง สัญญาณอาจจะขาดขาดหายหายอืม
กำแพง
ปลาเฮา มากับมาน้ำลายหลายพี่น้อง <laughs> มามาเต็มเลยนะครับ เอาไพ่มาเปิดใบไอไอบอก โอเคตอนนี้ลงมาเตะ มูนะครับไม่ได้เข้ามาสักเถี่ย สักทีนะครับเข้ามาก็จะเป็น บรรยากาศด้านในนะครับก็จะมี รูปต่างๆนะครับติดตามผนังถ้ำ นะครับเนาะนี่ก็จะเป็นองค์ปู่นะครับองค์ย่านะครับสวยงดงามนะครับ โอ้มีหอดข้างข้าวด้วยพี่น้องอีเกียครับ มีหอดอีเกียแล้วก็เป็นองค์ปู่องค์ย่างดงามนะครับข้างในนี้เป็น อ่าองค์ปู่ผู้ทรงแล้วก็องค์ย่าทองคำครับ นะครับเนาะแล้วก็เป็นรูปพระพุทธเจ้าตอนต่างๆนะครับเนาะ เต็มภาพแล้วก็มีคนมา วางเงินในเต็มเลยพี่น้องนี่คือในถ้ำครับบรรยากาศในถ้ำนะครับเนาะไม่ได้เข้ามาสักทีนะครับไม่ได้เข้ามาเลย นะครับนี่โอ้โหเดินเข้ามาแต่ละจุดก็จะ ประมาณนี้ครับแต่ละจุดนะครับ นี่ความงดงามของถ้ำแล้วก็นี่ครับ นี่ที่เห็นก็คือ นี่ครับท่านอาจารย์แหม่มนะครับตอนท่านเสียก็อายุสี่สิบสามปีแล้วก็นี่เป็น องค์ปู่ใหญ่นะครับของเรานะครับตำหนักปู่ใหญ่ออน็อตแต่ก่อนจะเป็นตำหนักปู่ใหญ่ออแหม่มนะครับพ่อก็เลยให้ใช้ชื่อตัวเองเดี๋ยววันนี้เราจะนี่ด้วย เราจะ เสี่ยงปิงปองกันเฮ้าอ่าถ้ายิ่งได้มาชนกับใบแดงเราใบแดงเรามี สองเก้าเนาะสองเก้า สองหนึ่ง เก้าหนึ่งแล้วก็สองห้า สองเก้าหนึ่ง สองเก้าห้าแล้วก็เม็ดเดียวสองเก้าเก้าสองถ้าเรา เสี่ยงมาแล้วเลขคล้ายกันนี่จะดีมากเลยนะครับเนาะ โอ้นะครับอ่ะ แม่อีกอันอันนี้อันนี้อันยาวๆนี่เอาไปทาดเนาะ แม่ยังเอาไปทาดเลยพ่อก็ได้ นะครับเดี๋ยวเราพาเดินชมถ้ำสักนิดนึงความงดงามของเรานะครับ ก็จะอยู่ที่ถ้ำนะครับรู้เห็นนะ นะครับเนาะผนังถ้ำแต่ก่อนตอนดังๆนี่เงินจะเยอะกว่านี้ครับเงินจะเยอะกว่านี้นะครับเนาะโอ้โห น้องหมาก็มาเที่ยวในถ้ำ นะ นะครับอู้อลังการงานสร้างนะครับใครได้มานะครับในสายสิญนะครับ โอ้โห ยังไงครับมีน้ำตรงน้ำตกด้วยในถ้ำ นี่รอยพระพุทธบาทครับ คนก็ชอบมาตั้งเงินกันในถ้ำก็จะมีลำธารเป็นน้ำไหลผ่านในถ้ำครับ ดู ตามผนังถ้ำก็จะมีมีกล้องวงจรทุกที่นะครับแล้วก็นี่ครับ เย็นมากเลยนะครับ ดูน้ำก็จะไหลนะครับในในถ้ำนี่ โอ้โหเย็นครับเนี่ยเย็นบรรยากาศอย่างดี บรรยากาศเย็นครับ ส่วนมากคนก็ไม่เคยเข้ามาชมในถ้ำกับอาจารย์วันนี้อาจารย์ก็รีวิวเพราะว่าอยากให้มาชมเองนะครับอยากให้มาชมเองนะครับจะได้รู้ถึงบรรยากาศข้างในว่าสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวเราจะทำการจับปิงปองแล้วก็ทำการ เสี่ยงโชคลูกบอลกับคุณพ่อดูนะครับเนาะนี่แหละเป็นบรรยากาศในถ้ำที่งดงามอากาศหนาวๆอย่างเงี้ยเราก็ส่วนมากมาตรงนี้เขาจะชอบตั้งเหรียญกัน เนาะ มาเสี่ยงทายกันพี่น้องว่าเขาสีสามารถตั้งเหรียญได้บ่ เนาะ เฮ้เฮ้ยกล้องผมมาบ้างเลยได้ เออ ตั้งเหรียญเดี๋ยวผมจะ ต้องเบอร์เบอร์สิบ เอาไล่เลย
ได้
ถือเลขว่าผมมา โอ้ได้เลยได้เลยได้เลยพี่น้อง
ดูใกล้ๆนะครับมันไม่มีร่องเสียบนะครับเรามันเป็น เรียบนะครับ
นี่นี่นี่
ตั้งได้ครับ
นี่เลยได้เลยซูมได้พร้อมได้กล่อง โอ้ยขับตั้งแป๊บเดียวเด้เออ เอาสิถือเลขอยู่ดอกเบิ้งทรง สิถือเลขอยู่พี่น้องแบบนี้เพราะว่าแบบตั้งปั๊บได้เลยไหมปกติตั้งไม่เคยได้เลยโอ้ขออนุญาตเมื่อกี้ปืนออก เฮ้ยอย่างนั้นพี่น้องยี่เฮี้ยนเจ้าของดอก ขออนุญาตขออนุญาตโอ้มีคนออกแผ่นทองมาแปะให้ปูพร้อมนะครับเนาะ เอาเดี๋ยวเขาจะไปเสี่ยงท้ายลูก
อาจารย์ก็สนับสนุนช่องบ่าวรักเต็มที่นะครับไม่ว่าจะให้ดันให้ผ่าน
ปิงปองกันครับ อ่าครับ
YouTube นะครับ ไปที่ติดตามเพจหรือว่าเห็น
อ่า โอ้
ก็
สวยครับพี่น้อง
ฝากเข้าไปติดตามด้วยนะครับ
สวยงามเอาแม่คอยถวายหรอบ่
ช่องเฟซบุ๊กนะครับเฟซบุ๊กช่องบ่าวรักติดอาจารย์น๊อตตี้นะครับ
เอา พี่น้องเดี๋ยวสิไหว้ปูกันเด้อบาน เอา
ฝากเข้าไปติดตามด้วยนะครับเฟซบุ๊กนะครับบ่าวรักติดอาจารย์น๊อตตี้นะครับ
นี่เด้อผมผมผม
ชื่อเหมือนกันเลยนะครับ
ผมสิไหว้พ่อเด้อ
มีโชคลาภเป็นสะพาน
ผมสิไปถวายเพิ่นอ้าว
สะพานบุญด้วยกันสะพานโชคลาภนะครับจะได้ร่ำรวย
วันพ่อเด้อกะดิมาถวายอ่ะพวงมาลัยให้พ่อ
วันพ่อ
เออวันพ่อเด้อขอบคุณสี่สามงวดหน้าเด้อพ่อเด้อ งวดหน้าคนซาคนลือใส่ปีใหม่จากงานไหว้ครูงานไหว้ครูวันไหว้ของกูจัดในรอบเจ็ดปีพ่ออยากให้คนมาหลายบ่อ่าพ่อก็จัดให้แน่ก็มีสิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซื้อหยังก็ได้ให้มีสอง สองเก้า สองหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็สองห้าสองเก้า สองหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็สองห้า
จ้องหน้ากันครับ
สามตัวมีสองเก้าหนึ่งกับสองเก้าห้าสองเก้าหนึ่งกับสองเก้าห้าเม็ดเดียว
จ้องตากันนะครับ
บ่หลบเบิ่งไผเลยแหม
สองเก้าเก้าสองเด้อสาธุเด้อเด้อปูเด้อ นี่ใครขึ้นมาก็สามารถเอาหน้าผากมาจิ้มนิ้วได้จิ้มหัวได้นะครับจับไว้ด้วยไม่งั้นเจ็บนะอ่ะ ทางนี้จะเป็นเหล้าขาวเนาะมาถวายแล้วปูเด้อสองเก้าสองห้าเอ้ยสองเก้าสองหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็ โทษเด้อปูเด้อแล้วก็สองห้าเด้อปูเด้อสองเก้าหนึ่งสองเก้าห้าเม็ดเดียวสองเก้าเก้าสอง เอาว่าเป็นยังข่อยรูปได้เหมือน เนี่ย โทษเด้อพอเด้อ
นะครับมันก็อาจารย์ก็มาทำความสะอาดนะครับมาไหว้พ่อนะครับไหว้
เนี่ยมันเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดออกแม่
พวงมาลัยให้นะครับ หน้าเหมือนกันเด้เลยนะครับ
พิมพ์เดียวกันนะครับนี่พิมพ์เดียวกันเลยอ่ะเดี๋ยวที่
นี่นะครับทีมเดียวกันเลย
กะ แล้วที่จับปิงปองเบิ้งแบบนี้
เดี๋ยวอาจารย์จะ เสี่ยงหมุนเลขปิงปองนะครับเนาะหมุนวงล้อนะครับเนาะ เสี่ยงทายเลขปิงปองนะครับ
ฮะ
ให้มาเหมือนกันนะครับเนาะ ก็ ไม่ได้ ออกมาแล้วนะครับ
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย สิบเก้า
สิบเก้านะครับผมไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
อีกลูกนึงเอียง อีกลูกนึง
บ่มี
หกหก
หกเจ็ด
หกเจ็ดโอ้โหตะลูกนี่สิบเก้า ทุกคน
เก้านะครับสิบเก้านะครับ
ทุกคนทุกคนทุกคนอุ้ย
โอ้ยขนลุกเลย
ขนลุกเลยขนลุกเลยสิบเก้าดิเดี๋ยวกลับกล้องก่อน เฮ้ยเฮ้ย
ขนลุกเลยนะครับเนาะ
นี่ เฮ้ยล่ะกล้องโฟกัสโอ้นี่ดิสิบเก้าครับพี่น้อง หนึ่งเก้าฝันเห็นบักกุ้งพ่อแม่กุ้งเน่าเก้าหนึ่งแปลว่า เลขตัวนี้เป็นม้ามืดแล้วมาบวกกับเลขวิ่งเราก็เป็นสองหนึ่งเก้า สองเก้าหนึ่งหกประตูน้อยนะครับ
เนี่ย
อืมต้องหมุนหกแล้ว
สองหนึ่งเก้าสองเก้าหนึ่งนะครับ
ดูครับอีกอีกอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งนี่ได้หกเจ็ดตัวนี้หลุดตามมา ตัวนี้หลุดตามมานะครับแต่ตัวแรกเราคือหนึ่งเก้าเลย พี่น้องโอ
ชัดเจนนะครั้บพี่น้องชัดเจนเลยทีนี้
ชัดเจนเลยว่าไอ้คอยบอกว่างใดอยากเขามาหมุนมาสิได้คือบ่
เนี่ย
เออ
นี่นะครับเนาะ
ภาพปกได้นี่ พี่น้องเบิ่ง
ว่าโป๊กเอา
สุดยอดครับสาธุพ่อบ้าสิบเก้าเลยบาย
นี่นะครับเนาะ
หมุนมาได้เบิ่งเลยเด้นี่
ก็ชัดเจนนะครับอาจารย์
ฝันเห็นบักกุ้งพ่อแม่นว่าฝันเห็นบักกุ้ง บักกุ้งเน่ากับเก้าหนึ่งผมวางสิอ้ายคือผมบอกปูว่าสองนี่ผมได้ไหมแล้วเพราะเลขวิ่งอ่ะเขาเห็นได้อยู่แล้วเขาขาดอีกสองตัว มันยังสิได้สามตัว ก็เลยให้หนึ่งเก้ามาแล้วเห็นว่าฝันมาย่ำแน่นอนเลยขันเลขทูบเลขทูบมันจุดได้อีกนะไอ้ นี่เลยคือ
เก้ามีหนึ่งนี่
สองเก้าสองหนึ่งหนึ่งเก้าแล้วพี่น้องเน้นคู่นี้สองห้านะอีกตัวหนึ่งที่ที่อยู่ในสี่ชุดตาเน้นเน้นก็คือสองเก้าสองหนึ่งหนึ่งเก้า สามตัวนี้เน้นนี่เลยสองเก้าหนึ่งสองหนึ่งเก้านี่พวกนี้เราไปไปหมุนเอาเองเออเน้นตัวนี้เลย นี่นี่ไม่ได้ทำขึ้นมานะครับ ยางมากอะมาได้อีกนะพี่น้องแล้วมื่อนี้เอา พวกมาได้มาไหว พ่อไหวปูแล้วนะบัดที่นี่ กาสำเร็จเนาะถ้าสำเร็จ เราเขา ขวดน้อยบ่เรามาขวดน้อยขวดใหญ่
ง่ายๆ
ขวดใหญ่ลังหนึ่ง ให้พูละลังเลย
คนละลังเลยทั้ง
ให้พูละลังเลยตั้งให้ตั้งมันเลย
ผู้ใหญ่ทั้ง เจ้าของตำหนัก
ในนี่ ดอกบัวเก้าดอกให้ปูดอกบัวนะอืม พ่อแล้วเรา <laughs> เนี่ยเราพูละลังแล้วก็ดอกบัวเก้าดอกเด้อปูเด้ออ่ะถ้าใคร มีโชคด้วยงวดนี้เน้นที่ใบแดงเนาะสี่คู่เรานะครับแล้วก็สำเร็จก็อย่าลืมเด้ออธิษฐานกับจังเอาเราเอาอย่างมาถวายเราหรือว่าไม่มีโอกาสไม่มีเวลาก็ค่อยฝากอาจารย์ก็ได้เดี๋ยวอาจารย์ถวายให้โอนเขาวจกนอตีหรือฝากเบ้าทักมาเลยเดี๋ยวมาถวายให้ครับพี่น้องสาธุเด้อดอกบัวน้ำเด้อพี่น้องอ่ะสาธุบนพร้อมกันครับบอกชื่อนามสกุลบนครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยวันนี้ก็ขนลุกแล้วเต็มๆนะครับเนาะคิดว่า ดูหน้าครับ
มั่นใจมาแน่
มั่นใจครับมั่นใจมั่นใจ น่ายิ่งมานี่เดี๋ยวรอเลขทูบต่อนะครับน้องใครกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งในงวดที่จะถึงนี้ครับฝากด้วยครับสวัสดีครับ